นี่เหรียญอาร์ม2476หลายเหรียญนะในประเทศไทยก็อย่างลักษณะพอเปลี่ยนวัดใต้ก็72คลาสสิกอีกแล้วพี่เอเหรียญเนี่ยของวัดระฆังพี่เอ ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราเรียงยุคได้ไหม อันนี้ เห็นไหม ก่อนอันนี้ แต่ก็หลังอันนี้ เนี่ยคุณเจอมาคุณก็จับดิว่าเข้าอันไหน วันนี้ ได้เช่าพระมาองค์หนึ่ง นี่ อุ้ย นี่พ.ศ. 2510เนื้ออะไรเพื่อนๆ
ทองคำ พี่จิรายุทธ
อ่ะเนื้อทองคำ นี่
องค์นี้เป็นทองคำครับพี่ไม่ใช่ผิวไหมครับ
เนื้อทองคำ
ใช่
สมเด็จพระวรรณรัตน์ นี่เขมจารีมหาเถระ
ทองคำใช่ครับพี่อันนี้จังบอกโก้
นี่งานผูกพัทธสีมา วัดนะเวตวันธรรมาวาส ปี 2510 ข้างหลังเป็นหลวงพ่อสำริด หลักการซื้อพระเนื้อทองคำคือ ถ้าหลังปี 2530 ขึ้นมา เนื้อทองคำจะไม่ค่อยแพง ถ้าก่อนปี 2530 ลงไป จะแพง ยิ่งก่อนปี 2520 ก็จะแพงขึ้นไปอีกยิ่งถ้าเป็นพระเนื้อทองคำก่อนปี 2500 ยิ่งซุปเปอร์แพง ดังนั้นเหรียญทองคำเหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2510 ซึ่งในปีพ.ศ. 2510 ทองคำเป็นของที่มีราคาแพงและล้ำค่า
แท้ชัดเจนแท้แบบไม่ต้องสืบเลย
นี่
เตาปูนปูโต๊ะร่วมเสกครับพิวราพล
คือจริงๆวัดเนี้ย เขามีชื่อว่าเลยไหม วัดเชิงหวาย
ทรงคุณค่ามากๆครับพี่บุญทิ้งไม่ใช่จะหากันง่ายๆครับแบบนี้ ถูกต้องครับเมื่อก่อนวันเกิดหลวงพ่อตลกทั่วฟ้าเมืองไทยจะมาเล่นทุกปี
เห็นไหมเวลาเรารู้อะไรเกี่ยวกับพระมัน Amazing
ชวนชื่นด้วยอ๋อพี่บอลเคยพูดถึงท่าน
เห็นป่ะ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ เวลาเรารู้อะไรในพระเครื่องอ่ะ มันจะเกิดศรัทธาในคุณค่า แล้วเหรียญเนื้อทองคำอ่ะที่สร้างในปี10น่ะ แพงทุกอย่าง แพงมากด้วย
เขาถึงสร้างทองคำได้ไงครับได้เห็นรู้จักนี่แหละสันขวาน ตั้งคณะเชิญยิ้มอาโนตอาเป็ด ถามถั่วและเชิญยิ้มได้ครับคนนี้ท่านนับถือมาก
นี่ไงมีความสุขไหมพอเวลาเราได้ไอ้มิ่งของมาจิ้มฟันหน่อย พอเวลาเราได้หยิบอะไรมาเนี่ย แล้วเราพูดถึงอ่ะเมื่อก่อนอ่ะนั่งคุยกับคนไม่รู้อ่ะก็อื่นนะแต่ไลฟ์สดเนี่ย คนเห็นทั่วประเทศ คนที่รู้ก็มานั่งบอกข้อมูลกันอิ่มใจไหม
อิ่มใจสุดๆ
เนี่ยแหละมันคือความอิ่มใจ ผมจะบอกให้ ดีกว่าซื้อไปแล้วยังต้องไปนั่งคิดว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมแพงไปหรือเปล่าเขาเล่นเท่าไหร่แท้หรือเปล่า มันต่างกัน
หลวงพ่อท่านเก่งวาจาสิทธิ์
เนี่ยวันนี้ได้มาโหตื่นเต้น ตื่นเต้นจริง เพื่อนๆคิดว่าเหรียญเนื้อทองคำปี10นะมีอะไรถูกมั้งอะ
เป็นแสนแน่นอนพี่เกียงไกร
หลักการง่ายๆพระเนื้อทองคำที่สร้างก่อนปี30จะแพง ยิ่งเก่ายิ่งแพง เพราะหลังปี2530ขึ้นมาเนี่ยนิยมสร้างพระเนื้อทองคำกันเยอะ
ใช้ทองคำเยอะครับทรงเสมาใจสั่นอีกแล้วครับเจอเหรียญนี้
วันนี้ก็มีไฮไลท์นี่เหรียญนี้ให้ดูกัน แล้วก็ เรื่องราวของวัดระฆังที่นั่งพูดคุยกัน นี่ อันเนี้ย คือเหรียญของวัดระฆัง เพื่อนๆเชื่อไหม นี่ วัดระฆังมีเหรียญ แบบนี้ เชื่อไหม วัดระฆัง มีเหรียญ พระพุทธนั่งบัวแบบนี้ สร้างในปีพ.ศ. 2476 เหรียญคณาจารย์ในประเทศเนี้ยวัดไม่ได้ยิ่งใหญ่ ติดอันดับเท่าวัดระฆัง ยังเหรียญ หลายหลายหมื่น เป็นแสน แต่เหรียญของวัดระฆังปี 2476 เฮ้ยล้ำค่าไหม
งานเหมือนโลงกระซาบพี่ปก
ล้ำค่าไหม Amazing ไหม
หายากกว่า2515 แน่นอน
เนี่ยคือหน้านะคล้ายๆเหรียญ หลวงพ่อไร่ขิงใช่ไหม แต่หลวงพ่อไร่ขิงเนี่ยเป็นช่างคนนี้แต่แกะตอนปี6กว่า68แต่7กว่าก็จะเป็นหน้านี้หน้านี้ก็จะมีหลายพระเกจิอาจารย์นะที่ใช้ศิลปะการแกะหน้าแบบนี้
แล้วอาจารย์รู้ได้ไงว่าเป็นวัดระฆัง ช่างคนเดียวกันใช่ไหม ครั้งเลื่อยครั้งกระบอกครับ
ต้องเลื่อย นี่
แล้ว
เป็นที่น่าสนใจ
เหมือนมีเนื้อผงด้วยนะครับพี่สุทธิพงศ์
ฮะ
เหมือนมีเนื้อผงด้วยนะครับ
นะ247กว่าข้างเรื่อย เป็นคำถามที่ดี
สวัสดีพี่เก่าครับปฏิมากรนะเหมือนกัน
นี่เพียงแต่ว่า ไอ้ตรรกะการบอกว่าพระเก๊เพราะไม่เคยเห็นเนี่ย หรือไม่มีเพราะไม่เคยเห็นเนี่ย ติ๊งตองนะมันต้องถามว่าไอ้คนที่พูดอะเห็นเยอะขนาดไหน
ขอแบ่งได้ไหมครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหรียญนี้คล้ายๆเหรียญน้ำเต้าปู่ทวด
หลังอันนี้72476นี่เหรียญอาร์ม2476หลายเหรียญนะในประเทศไทยก็อย่างลักษณะพอเปลี่ยนวัดใต้ก็72คลาสสิกอีกแล้วพี่เอเหรียญเนี่ยของวัดระฆังพี่เอ
ตำนานอีกเหรียญ2476หลวงปู่นาครับพระราชโมลีไหมครับเนื้อสีเหมือนมะขามเปียกเลย ถวายให้ โกศล
นี่ครับที่ระลึกในการหล่อพระศรีอาน นี่ อุทิศถวายให้สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ อิสรางกูลณอยุธยา นี่ไง ผมเจอเหรียญแบบนี้มันรู้สึกว่าคุ้มค่ากับชีวิตนี้ที่เกิดมาแล้วได้เล่นพระแล้วได้เจอของแบบนี้ ศิลปะก็เหมือนเหรียญบางกอบัวด้วยใช่ไหมก็คือที่ศิลปะเหมือนกันเพราะทำจากร้านเดียวกัน
ศิลปะเดียวกับวัดกอบัวเลย พิสิทธิชัย
ครับเหรียญบางกอบัวก็ต้องปี7กว่าเนี่ยเขาศิลปะยุคเดียวกัน เนี่ยแล้วเหรียญแบบเนี้ย โอ้โห มันประเมินค่าไม่ได้คุณค่าทางจิตใจ นะครับแล้วก็อย่างพระเครื่องในถาดนี้ ผมบอกเลยนะครับเพื่อนๆใช้ความเก่าแยกความแท้ สำคัญนะ ใช้ความเก่าแยกความแท้ก่อน เมื่อคุณใช้ความเก่าแยกความแท้แล้ว นะคุณก็จะได้พระ แท้ แล้วก็มาดูว่าพระเก่านะเอกลักษณ์ พิมพ์ไปในทางที่ใดและวัดใด อย่างเงี้ย ตะกั่วแบบนี้ ตะกั่ว100 ปี ตะกั่วแบบนี้ หย่อน100 ปีหน่อย ตะกั่วแบบนี้ 2,500 เห็นปะ ถ้าเพื่อนๆมีหลักการนี้ แอดมินเลยเอาตะกั่วเก๊ให้พี่หน่อย นี่ ซึ่งพระเนื้อตะกั่วเก๊อะ มันจะไม่เก่า ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราเรียงยุคได้ไหม อันนี้ เห็นไหม ก่อนอันนี้ แต่ก็หลังอันนี้ เนี่ยคุณเจอมาคุณก็จับดิว่าเข้าอันไหน แบบนี้ เข้ากับอันนี้ ง่ายไหม แบบนี้ เข้ากับอันนี้ ง่ายเลย เพราะเก๊มันไม่เก่า นี่เก๊ เก่าเท่านี้ไหม เก่าเท่านี้ไหมไม่เก่า ไม่แห้ง เห็นป่ะเข้ากับพวกเขาไม่ได้เลย ดังนั้น นะครับในถาดนี้ เราได้เห็นแล้วว่าเนี่ยเก่าเก่า อันนี้ ไม่ใช่ตะกั่วเป็นเนื้อดีบุก นี่ เป็นเนื้อดีบุก คุณเข้าใจนะ นี่ดีบุกเหมือนกับหนูเคยเห็นพี่ที่มีเหรียญดีบุกไหม เหรียญสตางค์รูอ่ะ เห็นป่ะปูสุก เท่านี้ไหม ไม่เท่าพิมพ์เป็นปูสุก เห็นป่ะแต่ความเก่ามันไม่ได้อ่ะไม่ถึงอ่ะ จะใช่พระอุสุกเสกไหมล่ะ ก็ไม่ใช่ นี่ ก็ไม่ใช่ปูสุกเห็นไหม เนื้อชินน่ะดีบุกอะลูก เห็นไหมครับ ดังนั้นแบบนี้ให้พิมพ์เป็นปูสุกก็ไม่ทันปูสุกก็ไม่ใช่พระปูสุก ง่ายไหม เมื่อง่ายแล้วเห็นไหมฮะ นี่ เข้านี้ได้ไหม นี่ก็ยังไม่เนียนอยู่แบบนี้อยู่ด้วยกันได้ นี่ไงแบบนี้ไปเข้านี้ได้ไหม ไม่ได้เข้าตรงนี้ได้ไหม พวกเดียวกันได้ ก็เหมือนคนอายุ20เอา40เอา60เอา80มาจัดหมวดหมู่แล้วครับ ใช่ไหมซึ่งบอกว่า เก๊เนี่ย มันเข้าพวกเขาได้ไหม เข้าไม่ได้ ใช้ความเก่าในการแยกแท้เก๊หลังจากนั้นค่อยมาศึกษาเอกลักษณ์พิมพ์ อย่างเงี้ย พิมพ์ปูสุก ผมถามว่าแท้ไหม แท้ไหมครับแบบนี้
แท้แท้ครับ
เห็นป่ะ เก่าคือแท้ดูเก่าเป็นเล่นพระได้
แท้ แท้ครับแท้
นี่ปูสุกปากคอมะขามเท่า แบบนี้20,000ซื้อไหม กาแขวนไหม นี่ ต่อมา แท้ไหม
องค์นี้แท้ไหมครับ
แท้ เอกลักษณ์พิมพ์กีบบัวข้างล่างเขียนอรหังที่ไหนปู่ไข่วัดเชิงเลน เนี่ยปู่ไข่อุ้ยแพงนะ ดูแท้ยังไงดูง่ายๆแค่นี้แหละครับ นี่ แบบนี้ แท้ไหม แท้เอกลักษณ์พิมพ์ที่ไหนตอบหน่อย
สามจีนพ่อโม
อย่างนี้พ่อโมสามจีนกล้าแขวนไหม แท้ก็ดูง่ายๆแค่นี้เอง นี่ เรื่องราวของทองผสม ทองผสมนี้ผมแนะนำไหมเมื่อได้ดูบ่อยมาก แบบนี้ราวปีอะไร เก่ากว่าไพลีพินาศไหม
คลาสสิกเลยแบบนี้7 กว่า
7 กว่าไพลีพินาศ95
24 กว่าเก่ามาก เก่ากว่าครับ
แล้ว247 กว่าใครสร้างพระในทองเหลืองมั่ง
พอโบย
นี่ไงชัดเจน ไปดูเนื้อพระพ่อโบย เป็นแบบนี้ไหม
พอโบยครับองค์นี้
แท้ไหม ง่ายมากนะในการดูพระถ้าคุณ คือเก่าอ่ะแท้อัตโนมัติ แล้วเก่าเนี่ยพิมพ์เป็นวัดไหนก็หาที่ได้ง่ายๆเพราะในสมัยก่อนพระสร้างไม่กี่วัดไง
แท้แน่นอนแท้ตาเปล่าครับ
นี่ ผงคุกลัก นี่ผงคุกลัก นี่ แบบนี้เก่าไหม ถ้าคนนึกความเก่าไม่ออก นึกถึงขมิ้นเสกปู่เพิ่ม ขมิ้นเสกปู่เพิ่มเก่าเท่านี้ไหม เนื้อผงพ่อคล้าย คุกลักปู่เฮียงวัดป่า คุกลัก ปู่ศรีอ่างศิลา เก่าเท่านี้ไหม
ยุคปูสุกไหมครับองค์นี้
ปู่สุกอยู่แล้วครับ
คุกละเก่าจัดเก่ามาก
เข้าใจง่ายไหม
ใจง่าย
อย่างนี้นะแขวนสบายใจไหม
คุกลักหลวงปู่สุขพี่บ้านและที่ดิน
ง่ายแค่นี้เลย นี่ครับการดูพระ นี่ เจ้าคุณจุ้ย
แหวนได้มั่นใจสบายใจครับ
เห็นป่ะวัดสามปื้ม เก่าเท่าปูสุกไหม ก็ไม่เท่า
ขอแบ่งครับอาจารย์พิธนา
ชุดนี้แบ่งอะไรไม่ได้เลยเพราะชุดนี้เป็นของ นะครับ พี่ทุย
แขวนได้ทั่วไทยครับไปถึงสิงคโปร์เลย
อ่ะดูสิอย่างเงี้ย นะ แบบนี้หลังปี2500เก่าเท่าไหม โอ้ผมบอกพระเครื่องใช้ความก่อนในการดูแล้วดูดิครับอย่างเงี้ย เก่ากว่า2500ไหม ถ้านึกอะไรไม่ออกเก่ากว่าระฆัง100 ปีปี15ไหม นี่ไง พระหลังปี2500เนื้อแบบนี้อันนี้เก่ากว่าไหม
ยังเก้าความหกเป็นการตัดสินได้
เมื่อเก่าคือแท้แล้วแล้วพิมพ์นี้เป็นที่ไหน คุณเห็นป่ะ พระถ้าคุณใช้ความเก่าในการแยกพระคุณก็จะเล่นพระได้ง่ายแบบนี้ และไอ้พระแบบนี้บางคนบอกโอ้ยเก๊ไปหามาขายสิ ถูกป่ะพระเก๊ต้องไม่มีองค์เดียว พระเก๊ทำความเก่าไม่ได้
ดูเก้าง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายขึ้นเยอะปู่บุญไหมครับ
ใช่ พิมพ์นี้คือปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ดูง่ายดีจัง
อ่ะเห็นไหมฮะ นี่ ไม่กับพระแบบนี้เก่าไหม
เข้าตูมปูบุญรักแห้งแต่คาตา
นี่ แล้วเมกะพัดแบบนี้คุณเห็นไหม
พออีพออี
เก่าเท่ากันไหม
ไล่เลี่ยกันเลยครับอายุ
เห็นป่ะ ซึ่งเมกะพัดเก๋เมกะพัด จะทำได้เก่าแบบนี้ไหมไม่ เห็นไหมครับไม่ว่าจะวัดไหนอายุเป็นพระเนื้อเดียวกัน อายุอานามใกล้เคียงกันความเก่าเขาก็จะใกล้เคียงกัน เนี่ยการดูพระ ที่ใช้ดูพระได้อย่างชัดเจนและง่ายๆที่สุด
องค์นี้ limited เลยครับ
นี่ ส่วนอันนี้ ปิดตาไม้โพ ไม้โพเป็นยังไง คิดถึงไม้สักคิดถึงไม้เต็งคิดถึงไม้แดง คิดถึงไม้ อะไรนะ เกาหลังมาเนื้อแบบนี้ไหมล่ะ
ไม่ต้องส่องล็อกกล้องเลยครับความเก่ารู้เลยว่าเป็นของแท้
อ่ะเนี่ยไม้คนละชนิดเนื้อก็คนละอย่าง
วัดหนัง ชุดนี้ของพี่ทวีล่ะครับ
ใช่ นะครับเพราะว่า อยากจะเขียนชื่อแต่ละองค์ว่าหลวงพ่ออะไรบ้าง แต่วันนั้นปิดเสร็จแอดมินเอากลับไปแพ็คนี่ เอาถุงมาดูดิลูก
ปูเอี่ยมไหมครับ
ปูเอี่ยมอยู่แล้วครับ นี่
พิธนาบอกขอเหมาสักชุด มีชุดเหมาไหมพี่เกียงไกล
อย่างเงี้ยเนื้อดินจุ่มรัก เพื่อนไม่ว่ารักแบบเนี้ยกว่าจะแดงแบบเนี้ยใช้เวลาหลายสิบปีไหม เป็นร้อยปีไหมซึ่งดูรักแบบนี้ได้ก็จะเอาไปดูรักเครื่องรางได้ อ่ะไม่ขาดใจเพื่อนๆล่ะชุดนี้ของเนี่ย อ่ะชุดนี้ของพี่ทวี